สุดโครงการรับจำนำข้าวเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารองนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่ายังมีข้อเรียกร้องจากชาวนาให้มีการขยายเวลาในการรับจำนำข้าวออกไปอีก แต่ว่าติดเรื่องของข้อกฎหมายทำให้รัฐบาลที่อยู่ในฐานะรักษาการไม่สามารถขยายเวลาโครงการรับจำนำข้าวได้ ติดตามจากรายงานครับ
โครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิต 2556/2557 ได้สิ้นสุดโครงการไปแล้วตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพบว่ามีชาวนานำข้าวมาเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 12 ล้านตัน ใช้เงินงบประมาณ 190,000 ล้านบาท โดยได้มีการจ่ายเงินให้กับชาวนาที่นำข้าวมาเข้าร่วมโครงการไปแล้ว 66,000 ล้านบาท แม้สิ้นสุดโครงการแล้วยังมีการเรียกร้องจากชาวนาให้รัฐบาลขยายเวลาออกไป เพราะยังมีชาวนาบางส่วนที่ยังมีการเก็บเกี่ยวข้าวล่าช้า และยังหวังพึ่งโครงการรับจำนำข้าวเพื่อสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่า ในฐานะรัฐบาลรักษาการคงไม่สามารถขยายเวลาโครงการไปได้อีก เพราะอาจจะทำให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้
ในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ย มันไม่เหมือนคราวที่แล้วที่รัฐบาลอาจจะยืดหยุ่นช่วยอะไรต่ออะไรได้อย่าง712ล้านบาทอันนั้นก็เป็นกรณียืดหยุ่นช่วยกันมาแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ นะครับผิดกฎหมายเลยนะครับมันอาจจะผูกพันรัฐบาลหน้ามาอาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องการหาเสียงซึ่งอันนี้ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่กลไกการตลาดปกติครับ
อย่างไรก็ตามแม้โครงการรับจำนำข้าวจะสิ้นสุดไปแล้ว แต่การจ่ายเงินให้กับชาวนาที่นำข้าวมาเข้าร่วมโครงการ ที่รัฐบาลยังมีข้อผูกพันกับชาวนาอยู่ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลได้เร่งเดินหน้าในการหาเงินมาทยอยจ่ายให้กับชาวนาได้ทั้งหมดอย่างแน่นอน ทั้งการเสนอของกกต.ให้อนุมัติงบกลาง 20,000 ล้านบาท เพื่อนำมาทยอยจ่ายให้กับชาวนาบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อน ควบคู่กับการเร่งระบายข้าวในสต็อกที่มีอยู่กว่า 13 ล้านตันซึ่งกระทรวงพาณิชย์วางเป้าหมายระบายข้าวเดือนละ 1 ล้านตัน เป็นมูลค่าประมาณ 8,000 ล้านบาท ซึ่งจะทยอยระบายข้าวจ่ายเงินให้กับชาวนาต่อเนื่อง เพื่อรอเงินกู้ที่กระทรวงการคลังจัดหามาอีก 100,000 ล้านบาทในช่วง 2 เดือน
กระทรวงการคลังบอกว่าจะกู้ก้อนใหญ่ได้ประมาณภายใน2เดือน นะครับอันนั้นก็ได้มาก็จ่ายหมดได้ครบแน่นอนแต่ช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงว่างระหว่างนี้จนอีก2เดือนเนี่ยเราจะมีเงินใช้สำหรับจ่ายให้เกษตรกรอย่างน้อย 36,000 ล้านเราระบายตอนนี้ประมาณเดือนละล้านตันนะครับ มกราเราระบายได้ประมาณล้านตันกุมภาเช่นเดียวกันมีนาก็คิดว่าเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะระบายไปเรื่อยๆระบายแบบไม่ได้ถูกกดดันนะครับบางสื่อบางคนอาจจะ บอกว่าเราระบายแบบราคาถูกเพราะถูกกดดันต้องระบายข้าวมากอะไรต่างๆเงี้ยต้องเรียนว่าเรามีระบบในการประเมินราคาข้าวเราอ้างอิงราคาตลาดโลกแล้วก็ราคาของตลาดประเทศไทย
ตลอดช่วงเวลาเกือบ 3 ปีของโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งมุ่งหวังเพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตให้ชาวนา ซึ่งที่ผ่านมาสามารถทำให้ชาวนามีรายได้เพิ่มมากขึ้น สะท้อนจากเงินออมของชาวนาที่เพิ่มขึ้น และยังสามารถปลดภาระหนี้สินให้ลดลง
อาจจะไม่เกิดความไม่แน่ใจนะครับ ใน
ช่วงนี้